นิทานเรื่องที่สี่คนชอบติ ชายคนที่ใส่เสื้อเหลืองอยู่นี่แกเป็นคนชอบติตินู่นตินี่อยู่เรื่อยเรียกว่าติเป็นอาชีพทีเดียววันหนึ่งท่านสมภารในวัด รู้สึกขัดใจที่ว่าท่านสร้างอะไรต่ออะไรนายคนนี้ก็เที่ยวติไปเรื่อยผลที่สุดวันหนึ่งท่านก็เลยหาได้พระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ซึ่งงามสะดุดตามากจนหาที่ติไม่ได้ก็เลยบอกเด็กวัดให้ไปตามชายคนนี้มาในวัด ขึ้นมาดูพระพุทธรูปว่ามันจะติตรงไหนได้บ้างผลที่สุดชายคนนี้ก็ดูไปดูมา เห็นพระพุทธรูปก็รู้สึกสวยงามหาที่ติไม่ได้จริงๆแต่ตอนก่อนจะกลับก็พูดขึ้นว่า
เออพระพุทธรูปองค์นี้นี่ดูตรงไหนตรงไหนก็สวยดีหมดทุกอย่าง แต่เสียอย่างเดียว พูดไม่ได้
ชายคนนี้ก็หาทางติจนได้ หลังจากนั้นก็เดินกลับขณะนี้เดินกลับมาได้พบฟักทองลูกใหญ่แต่เถาเล็ก แกก็ยืนติพระเจ้าหรือธรรมชาติผู้สร้างโลกนี้ขึ้นมา
เอ๊ะ พระเจ้านี่สร้างอะไรมาไม่สมสัดส่วนเลย ฟักทองลูกใหญ่แต่ดันให้เถาเล็กนิดเดียว
เมื่อติแล้วแกก็เดินต่อไปอย่างภาคภูมิใจที่สามารถติได้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งพระเจ้า เมื่อมาเจอต้นมะม่วงเห็นต้นใหญ่แต่ลูกเล็กนิดเดียว แกก็เลยถือโอกาสเหยียบย่ำซ้ำเติม ติพระเจ้าหรือธรรมชาติให้สมใจตัวเองขึ้นมาว่า
เอ๊ะพระเจ้านี่สร้างอะไรช่างไม่เป็นสับปะรดเลย ที่ฟักทองลูกใหญ่แต่ให้มีลำต้นเล็กนิดเดียว ที่มะม่วงมีลูกเล็กนิดเดียวแต่ลำต้นใหญ่เบ้อเร่อ เออ ในโลกนี้ไม่เห็นมีอะไรจะได้เรื่องได้ราวเลย
หลังจากนั้นเดินไปชักเพลียก็เลยเข้าไปนอนอยู่ที่โคนต้นมะม่วงขณะที่พักผ่อนหลับอยู่นั่นเองเปิดลมพัดลูกมะม่วง หล่นตกลงมาที่หน้า มะม่วงหล่นมาถูกหน้าจนตาวาวดาวขึ้นเลยทีเดียวก็ลุกมาคำที่หน้าผากแล้วก็เห็นมะม่วงหล่นมาอยู่ข้างหน้าก็เลยพูดลำพึงในใจว่า
เออ แม่ ถ้าลูกมันใหญ่เท่าฟักทองมันคงจะทำให้หน้าตาฉันฉีกพังแน่นะเนี่ย
ตั้งแต่นั้นอีตาคนนี้แกก็เลยเลิกตินู่นตินี่อีกต่อไป เพราะนี่ขณะติมะม่วงก็ยังเห็นดาวขนาดนี้ ถ้าไปติคนดุร้ายก็จะเจ็บตัวไปกันใหญ่
เข็ดแล้วโอ้ย โอ้ย ไม่ติอีกแล้วเล่นเอาหัวพ่อเกือบแตกแน่
จากนั้นมาเขาก็จะบอกสอนลูกหลานของเขาอยู่เสมอว่า นิสัยชอบตินั้นมีโทษอยู่สองประการคือ หนึ่ง ทำให้เป็นคนอาภัพ เพราะคนพวกนี้มีปมด้อย เลยพยายามจะสร้างปมเด่น จึงเป็นคนชอบติ แม้พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เว้น จะกล่าวไปใหญ่ถึงคนธรรมดาธรรมดา สอง ทำให้เป็นคนขี้เกียจ พวกนี้มักชอบติเพื่อหลีกเลี่ยงการทำงาน มีสันดานของความเกียจคร้าน คำโบราณจึงกล่าวไว้ว่า คนดีชอบทำ คนระยำชอบติ